สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แอมเมืองนะคะ เอฟ ซี
เอฟ ซี มากินน้ำหน่อยไปไม่กินหลายหลาย
ไม่ได้
หืม
มาให้กิน
มา เอฟ ซี มากินน้ำตัว
ทำไม มันผัก
เห็นบอก เอฟ ซี อวยพรให้ว่าหายไวๆนะจ๊ะนาริตะ ขอบคุณเพิ่นตัว ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงหนูนะคะ
กินกินไม่มันหมด
กินอยู่กินอยู่กินอยู่ มันเยอะมันก็ไม่หมดแหละ อิ่มก็เซาอิ่มก็เซา
อืมอืม อืม
แล้วมันขวบเหรอ ไหนบีมันจะขวบ
อืม
แซ่บปะ แซ่บปะแซ่บปะ
อืม อร่อยมากเลย
อย่างนอนเนี่ยเจ้าบ้าง
แต่ขนมจีบกิโลหมูหรอก
อืม
ดูน้ำ ดูน้ำ
น้ำปะ
ไม่ไปเอานมเปรี้ยว
นี่น้ำเอาน้ำปะ
ไม่เอานมเปรี้ยว
เนี่ย โอ้ตัวกันด้วย ไปไปเอา ต้องตันทางนี่แหละ
นมเปรี้ยวในตู้เย็นเหรอลูก
เยลลี่จ้า
อืมนาริตะ
มาจากเยลลี่
ของหนูบ่
เยลลี่
มันเย็นไหมล่ะ
ไม่เย็นป้า เอามาจากกระเป๋าหนูได้
ขอทิชชู่หน่อย
ไม่ชูกระดาษกระดาษกระดาษ กระดาษกระดาษ
นี่แต่เมียบ้านไว้ดอกเนาะคนคนไข่ร้องเพลงอยู่
หนูอะ อะไรอะ
คนไข่ร้องเพลงเสย ร้องเพลงออมๆเฉย บ่ยังติดเกี่ยวนี่เบิ่ง โอ้ยโอ้ยสั่นคนอื่นๆเอ้ย
มันก็ดูเปรี้ยว
หืมบ่ตามมากินกินรส หนูกินรส ให้ตากินซะ
มันเป็นรสเปรี้ยวอ่ะ
อืมกินรส รสเปรี้ยวรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวรสเปรี้ยว
คือเปรี้ยวแบบ
เยอะมาก ไม่นอนหลับด้วย
อีแม่นอนโดนหรือเปล่าอีแม่
อีแม่ว่าฉีดามันก็ฉีดจานนะ
แม่แพ้วนอนโดนหรือเปล่าเนาะ
นอนนี่เลย
แม่แพ้วนอนรับก่อนลูก
โทรศัพท์มีคนถึงเดียวโทร
แม่ตาบ่นอนแม่นอน
พ่อแม่ โต บาตาเธอหน่อยนะจะทำแบบ
มาเหยียบด้วยเด้อ อร่อยดี
อืม
อร่อยดีอร่อยดี
ปลาก็กิน กิน กินให้ไม่กิน กินบัวอัดไปละ
โอชิชินี่แน่พวกไก่เพีย อาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นมันปะ ยังเหียเด้อ ที่เตียงดูได้ยัน อย่าอย่าไปเทเด้อ น้ำซอดบ่บ๊ายบายบ๊ายบาย หืม
เค็มเค็มเค็ม
เป็นยังเหรอ
ตั้งทุ่มมายังนอนบ่
เค็ม
มันจะตื่นมาหัน มันตื่นมาหัน มันไง
บ่เรียนฮอดหกทุ่มติ บ่
จ้าสิรับก่อนแล้ว
<laughs> กินน้ำบ่
ก็มากินอะไรเนี่ยสู้ซีสู้ซีน่ะ
บ่กิน
กินจ้าป้า
จ้ากินเลยจ้า
โอ้
อย่า อย่าใส่เบิดเด้อมันตอนใหญ่พอจะยำบ่ได้มันจะอ้วก ให้มันหย่อนๆเอาเครื่องเดียวพ่อจะไปใส่เบิดห้วย เออกัดไว้โอ้ยใส่จนเบิดพี่น้องมันจะฆ่าคอ มันใส่เบิดได้เกี่ยวตอนนี้
มันหากิน
อื้อ ยำได้บ่ล่ะบัดนี้ <laughs> มาเบิ่งได้พี่น้องมาเบิ่งคนกินคำใหญ่เพิ่นน่ะ เลียบปากแล้วยำได้บ่โอ้เต็มโพงแก้มแล้ว
ยังเลยรู้เนี่ย
ว่ากัดเครื่องก็บ่ฟัง อ๋อ แซ่บอยู่เฮ้ย แซ่บอยู่บ่แซ่บอยู่บ่ คือบ่เห็นคอมเมนต์วะ
มันบ่ขึ้น
ฮะ
บ่ขึ้น
เออ นึกว่ามันก็มีขึ้นมันก็อยู่ซ้ำเก่า
อืมแผนคอมเมนต์บ่เนาะ
แล้วเดี๋ยวอันนี้อันนี้ก็เรียนอยู่สั่นเรื่อยๆเม็ดมันน่ะ
เออแสดงว่ามีคนคอมเมนต์
ปากัด
ฮะ เบิดล่ะ โอ้ยเบิดอีหลีว่ะ หมดไปแล้วสองตอน ความคิดเห็นใหม่ ว่าไงนี่ อา อาวัชรพรสาวอุบล
อันน้อย เอาป้อนมาใกล้ๆหนู
อืม กินแล้วก็นอนพักผ่อนบ้าน กินแล้วนอนพักผ่อนมื้อก็ได้กลับบ้านแม่นบ่ อื่นหมอก็มาตรวจ
ตาก็ยังมานอนกับหนูใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่นอน
ไม่เหรอ
<laughs> ไม่นอนหรอก
กลัวผีใช่ไหมอะ
<laughs> บ่กลัวผี
กลัวอะไรล่ะ
หึ กลัวนาริตาไม่นอน
ทำไมอ่ะ กลัวนาริตะไม่นอนตากลัว กลัวกลัวนาริตะ กลัวนาฬิกะ
ตัวนาฬิกาไม่นอน
กลัวตาก้าใช่ไหมล่ะ
อืม ผีไม่มีหรอกไม่มีผี
เอาตาก้ามันหาก็
หึ
ทำนี้ดีกว่า อืม หนู
กินแข่งกันเนาะ
อืม
กินแข่งกันเนาะ มันจะเฮียยังไม่ดียังไม่ดี ยำที่ดียำที่ดี เนี่ยว่าแล้วมันจะเฮียกันวะ ทำยังไงก็เฮียแหละ สามมันสี่อันก็อิ่มแล้วเนี่ย
นั่งนั่ง
มันจะฆ่าข้อค่ายออกเด้อ
แล้วก็ละกันแล้วก็ได้
กินข้ามใหญ่โพดเว้ย
ไม่เอา
กินน้ำเย็น
แพรวแซบยังแพรวแซบจ้าแม่แพรวแม่แพรวไปไหนคะ เอฟ ซี ถามแม่แพรวนอนอยู่ที่นี่เหรอครับ อยู่บนเตียงนาริตะ นาริตะลงมาข้างล่างมาเล่นกับตาไม่อยู่บนเตียง แม่แพรวนอนอยู่บนเตียง จะนอนนาริตะกินอิ่มก็จะไปนอนนั่นแม่แพรวแม่นบ่
ป้ากับ ป้า หนูก็นอนกับแม่
เออนอนกับแม่นั่นแหละ
นอน
แม่มาก็นอนกับแม่
นอน นอนนอนกับแม่ต่อคน
อืม
ป้าไม่ได้นอนกับหนูนะ
อืม
ป้าป้าไม่นอนกับโนเกียวดูเดโนเกียว
โอ
ตัว้น้อง
ย
ตัวน้องร้องให้หาป้า
ตัวเขียวถามหาเราจากแล้วปาน ที่นาริตาไปไหนว่าล่ะ นาริตาไปไหนอย่าคันเบาเป็น
อ่าเดี๋ยวพี่ดูนี่พี่ พี่ยังไม่กลับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับก็ได้เอาเกียวเดี๋ยว
เอ๊ะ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 อะไรมัน เอ๊ะเอ๊ะอะไรโตเกียว
ไปก็เตะเก็บพลังก่อน
ตาจะกินแบนบ้าน
เดี๋ยว เล่นเก็บพลังก่อนค่อยค่อยกินเบน
ว่างได้ก่อน
ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นเกมสุขภาพแข็งแรงก่อน
เล่น
ได้กินอันนี้นะ
เล่นเกมสุขภาพแข็งแรง
ใช่
ก็แข็งแรงอะไรกินแบนขวดละหนึ่งร้อยนะ
มัน
ราคามันแพงนะ
ได้
ของดีราคามันแพง
ราคามันแพงเลย
แพงที่
มันแพงซื้อไม่ได้มันแพง
ขวดละร้อยมันแพงเห็นไหมนี่ขวดนิดเดียวเองร้อยบาท ขวดนิดเดียวเอง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ